ไปโกนกันดีกว่าโอ้ดูดิออกแป๊บเดียวเลย เก้าพัน รอบต่อนาทีหนวดจะอยู่ในนี้เคาะปุ๊บเราก็อุ้ยเป็นแม่เหล็กด้วยดูดูปั๊บดูดูปั๊บแบบอดอลฟิลเลอร์เกลี้ยงมากเปลี่ยนลุคจนโจรให้กลายเป็นเทพบุตรผมดองหนวดมายาวขนาดนี้เพื่อที่จะรีวิวที่โกนหนวดให้เพื่อนๆดูกันซึ่งตัวนี้เป็นที่โกนหนวดไฟฟ้า Roky รุ่นมินิเจ็ด กล่องจะเป็นลักษณะดันออกมา ป้าบนี่ครับทุกคนมาซึ่งเขาจะมีหลายสีให้เลือกนะครับแต่สีที่ผมจัดมาเนี่ยจะเป็นขาวตัดกับสแตนเลสปล่อยไหมทุกคนว้าวดูรอบๆนี่ตัวหัวของเขานะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะก็มันสามารถที่จะคลุกคลิกนะครับไปตามสรีระบริเวณคางเราได้เลยก่อนจะโกนเราไปพูดสเปคคร่าวๆจะให้แบตสี่ร้อยมิลลิแอมป์มาจัดว่าใช้ได้ยาวมากเขาบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ได้หลายวันนอกจากนั้นแน่นอนสิ่งที่โกนหนวดที่ดีต้องมีนั่นคือกันน้ำเพราะว่าเวลาเราโกนแน่นอนบางครั้งเราอยากโกนไปด้วยล้างไปด้วยนึกออกปะซึ่งน้ำหนักแค่แปดสิบแปดกรัมและแน่นอนเป็นรูชาร์จแบบ Type C ปึ๊บเฮ้ยดีไซน์สวยมากทุกคนดูกดและติดเลยนะป้าบเอ๊ะนะตัวเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าแบตตอนนี้เหลือเท่าไหร่แปดสิบสี่ในกล่องให้โฟมรองมาอย่างดีเลยทุกคนที่เหลือก็จะเป็นคู่มือแล้วก็สายชาร์จแบบ A to C มาให้เพื่อเป็นการเสียเวลาไปโกนกันดีกว่า อืม เฮ้ยไงหล่อขึ้นไหมก็ไถไปเลยนะอยากจะบอกเพื่อนๆว่านี้ไม่เจ็บเลยนะปกติถ้าหนวดเรายาวหน่อยผู้ชายผู้ชายจะรู้กันก็คือมันจะเจ็บมากเวลาโกนแต่ตัวนี้เนี่ยไม่เจ็บเลยแล้วผมไถดันแน่นๆเลยดูดูเป็นไงโอ้ดูดิออกแป๊บเดียวเลย อุ่นๆหน่อยๆซึ่งตัวนี้จะมีความเร็วรอบ เก้าพัน รอบต่อนาทีตัวใบมีดยกคู่เลยแล้วลองเปิดกันดูดีกว่านี่ฮะพอเราโกนเห็นไหมหนวดจะอยู่ในนี้นะครับเราก็ทำการเคาะปุ๊บให้มันหล่นแบบนี้ได้เลย ดูด้านในเราก็เคาะหนวดก็จะลงไปอยู่ด้านล่างนะครับจากนั้นเราก็อุ้ยเป็นแม่เหล็กด้วยดูดูปั๊บดูดูปั๊บ เอาให้เสร็จวันนี้ เราจะรู้สึกว่ายิ่งสั้นยิ่งโกนได้ไวนะไม่ได้ดูใช้กล้องมันกระจกได้ล่าสุดแต่ผมโกนด้านบนให้ทุกคนดูกันนะนี่ขนาดหนวดยาวไม่เจ็บเลยนะสงสัยต้องจัดสักอันแล้วมั้งเอาแบบนี้ไหมแบบอดอลฟิลเลอร์อ๋อไงทุกคนเราก็อยู่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเวลาได้โกนหนวดเนี่ยดูดิทุกคนเกลี้ยงมากอ่ะเปลี่ยนลุคจนโจรให้กลายเป็นเทพบุตรให้ภาพมันเป็นตัวบอกแล้วกันนะว่าทุกคนชอบไหมผมชอบมากดีงาม อุ้ยอย่างชอบอะครับก็ถ้าเกิดใครอยากได้สั่งผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยไปกัน